วันนี้ปลายทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีนัดส่งมอบ Toyota Hilux Mighty X คันนี้นะฮะ มือเดียวป้ายแดงครับผม ขอบคุณพี่ลูกค้า เอฟ ซี ด้วยนะครับ ที่ติดตามกันมานานนะฮะ วันนี้เดี๋ยวผมกลับส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แล้วเจอกันครับ
Shit can get dangerous, yeah. Shit can get dangerous, yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเอกอุบลรถสวยนะครับ มีนัดส่งมอบรถคันนี้นะฮะ คือ Toyota Hilux Mighty X นะครับโป่งหลังปี สามแปดพวงมาลัย Power นะครับผม ที่ลูกค้านัดให้ส่งที่อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งมาได้ประมาณร้อยโลพอดีครับ อ่า จับ จี พี เอส จากเอกอุบลรถสวยนะครับ ถึงอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ อ่า อยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลครับ สอง อ่า สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะฮะ ตอนนี้วิ่งมาแล้วประมาณร้อยโลฮะ กำลังจะเข้ายโสธรนะครับผม บนถนนหมายเลข ยี่สิบสาม นะฮะ ขอบคุณ พี เอฟ ซี ด้วยนะครับ ที่ติดตามกันมานานครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะ ที่พี่ลูกค้าปิดการขายให้แบบไม่ได้ดูรถจริงเลยนะฮะ ดูแค่รีวิวในคลิปนะครับ โทรมาพูดคุยกัน โอนมัดจำมาให้ <laughs> ให้ผมขับส่งให้เลย โอ้โห ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับที่ไว้วางใจนะฮะ โอเคครับผม สักพักหนึ่งก็คงน่าจะถึงแล้วนะฮะ อีกประมาณร้อยสี่สิบโลเนาะ ตอนนี้มันร้อยโลนะครับ กำลังจะเข้ายโสนะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมรีวิวไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ บรรยากาศของการเดินทางครับนะครับ เข้าสู่ในตัวจังหวัดยโสธรแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเจอกับนี่ฮะ ข่างบั้งไฟนะครับ ข่างบั้งไฟล้าน แล้วก็นู่นครับ พญานาคกับคางคกยักษ์นะฮะ โอ้ เห็นไหมครับ จับไม่ค่อยถนัดเลย โอเคครับ เดินทางไปเรื่อยๆนะครับผม เส้นทางที่จะไปอำเภอนาคูนะครับ ก็จะไปบนถนนหมายเลขสองสามนี่แหละนะครับ แล้วก็ไปเลี้ยวขวาตรงแยกอำเภอเสลภูมินะครับผม โอเค เดินทางต่อครับตอนนี้ออกจากยโสธรมาแล้วนะครับ กำลังจะเข้าอำเภอเสลภูมินะครับ อีกประมาณ สิบแปด โลนะฮะ บนถนนสองสามนะครับผม อ่า ลืมสังเกตไป <laughs> เข็มวัดรอบผมไปแล้วนะฮะ <laughs> แต่ว่าเข็มไมล์ ยังใช้ได้ครับ อย่างอื่นยังใช้ได้ปกติเลยนะครับ น้ำมันเกจน้ำมัน ระดับโวลต์แบตเตอรี่ ระดับน้ำมันเครื่อง แล้วก็เกจความร้อนใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับผม น่าจะผ่านนะครับ ตอนนี้วิ่งมา หนึ่งร้อยสามสิบ โลละ ความร้อนถือว่าปกติเลยครับ ความเร็วอัตราเร่งเนี่ยผมเหยียบแค่นี้นะฮะ ไม่กล้าขับเร็ว <laughs> แต่ว่ามันขึ้นได้อีกอยู่นะ <laughs> เนี่ยประมาณนี้แหละครับผม ถือว่าผ่านครับ ถือว่าผ่านถึงบ้านลูกพี่ลูกค้าแน่นอน รับรองไม่ได้กินข้าวลิงนะฮะ <laughs> โอเคครับผ่านครับผ่านคันนี้วิ่งมาร้อยกว่าโลแล้ว เดี๋ยวพี่ลูกค้าเตรียมรอรับได้เลยนะครับอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เหลืออีกประมาณร้อยกว่าโลนะครับ อืม พอดีเลยแหละขากลับเดี๋ยวผมรีวิว รีวิว All New หัวกระสุนให้ดูอีกรอบนึงด้วยแล้วกันนะ พอดีวันนี้เอา All New มารับนะครับ ขับตามหลังมาอยู่ครับ ขับมาตามหลังมาอยู่ โอเคครับผมฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ผมว่าผมเริ่มคุ้นๆเส้นทางแล้วนะครับ ถ้ามาทางนี้เนี่ย มันจะเป็นเส้นที่ผมเคยไปส่งรถที่สกลนครรอบหนึ่ง มันจะผ่าน อ่า ถ้าออกจากยโสนะครับ มันก็จะผ่านอำเภอเสลภูมิ อำเภอโพนทอง อำเภอกุชินารายณ์ อำเภอเขาวงนะฮะ เนี่ย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะเข้าเดินทางเข้าสู่อำเภอเขาวงอีกประมาณสิบกิโลนะครับ เขาวงแล้วก็จะเป็นนาคูครับ จุดหมายปลายทางอยู่นาคูนะฮะ เนี่ย วิวสวยมาก ข้าวเขียวขจี มีภูเขาสลับ ให้ดูบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะ เออ โอเคครับ เอาละครับ เข้าสู่เขตเทศบาลตำบลนาคูแล้วนะครับ อำเภอนาคูนะครับผม ในขณะที่ผมส่งมอบอาจจะไม่ได้ถ่ายทำนะครับ คุณผู้ชมครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศตอนส่งมอบมาให้ดูให้ชมกัน ติดตามกันได้นะครับ คลิปหน้า อี พี หน้า ผมจะนำเสนอเรื่องราวของอะไรนะครับ รถคันไหนมารีวิวให้ดูให้ชมกันนะครับผม ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ เอกอุบลรถสวยขอบคุณจากใจครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ